กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูรหัสไก่ครับผม จะคงจะคม จะตึงขนาดไหน ตะเบิงเด้อพี่น้องตะเบิง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนดีทุกคน อืม อยากลงวงฟ้าด้วยกัน มีตัวป่ะดิมีตัวป่ะ ตึงเปียตึงเปีย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
มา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  อุ้ยมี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  มีอยู่มีอยู่ อืมอืม ปืนไหนปืนปืนปืน
ได้ปืนแล้ว
ต้องการปืนด่วนๆมา สกาก็เอา มาคนนู้นมาแล้ว นี่เท้าขึ้นเท้าขึ้น อยู่เฉยมันอยู่ใส วิ่งเท้าขึ้นมา จะได้โชว์ความตึงไหมเรา นี่มันอยู่ไหนวะเนี่ยคนดูบอกผมหน่อย วิ่งหาดูโอ้โห
ขอของหน่อย
เอาเจอแล้ว
ขอของหน่อย
โอ้โห โอ้โห
ขอยาหน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหใครไปตั้งไอวอลดู โอ้โหตั้งสูงซะเหลือเกินไอวอล เกินไปหัวหน้า
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
โอ้โหมันตั้งลอยบนฟ้าเลยทุกคน เอาดาว ดาวไปดิดาวไปดิ บอกแล้วว่าพี่มันตึง สวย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  ถามมาที่เพื่อน เกมนี้จะพาแชมป์ โอ้แต่งตัวอย่างหล่อ เอาดิ วิใครน่ากลัวเนี่ย
ไปตรงนั้น ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
มีแจ้งเตือนอะไรมา โอ้โห
ไปตรงนั้น
สองแล้วกันโอ้โหกระสุนเหลือหก เอาอัพหนึ่ง แจ้งเตือนอะไรเด้งเยอะแยะวะเนี่ย เสียงมันเบาอะทุกคน เสียงก็แหบด้วย เอาขวามือก็เอาเจอแล้ว หัวหัวหัวไม่หัวไม่ดาวเอาไม่ดาวโอ้โหยืนให้ยิงเฉยเลยสบาย เอาดาวไปสอง มาซ้ำแล้วกัน สามคิวแล้วคนดู โอ้โห หัว ไปลุยต่อคนดูเรา นี่โอ้โหใครมาสกิด โนหนึ่งเนี่ย หัวโยกหัวโยกโอ้โหโดนไปร้อยกว่า ดาวไปดิ เกมนี้ผมว่ามันไม่ค่อยตึงนะ
ของหน่อย
หัวไปดิโอ้โหหัวอย่างคม คมทุกดอกก็ยังบอกว่าเพื่อนกัน สวยหกคิวแล้วทุกคน ไปไหนต่อเราไปลุย เกมนี้ไม่ค่อยตึงนะ เอาไปไหนก่อนมีดาว ดาวไปดิโอ้โหสกายยังคม เราไม่จำเป็นต้องมี skin แล้วก็โหดได้ เป็นไง ไก่ไล่ยิง ทั้งแมป อยากเกิดก็อยากอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อยากเกิดก็เปิดมา
ไปตรงนั้น
หัวทุกดอก ลุยดอก โอ้เพื่อนยิงอย่างสวยเลย อยากเจอโนหนึ่งโนหนึ่งนักแข่งเห็นไหมนักแข่ง เราไม่จำเป็นต้องมี skin ทุกคนเราก็ตึงได้ ผมไม่ได้ใส่ skin มาสักตัวเลยเนี่ย เวลาดิ่งแล้ว ดิ่งเลยนักหนาเนี่ย คนจะโชว์ตึงซะหน่อย มาไข skin มา เก้าสิบเจ็ด ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยห้อยพระอะไรเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย ใครอีกมาขอหัวแล้วกัน คมคม ขอหัวแล้วกันอุ้ย ขอหัวขอหัวจะวิ่งหนีวิ่งหนีนะวิ่งหนีเอาเอา ไหลก็เด้งเอาด้วย มา
ไปตรงนั้น
เก้าคิวแล้วเก้าคิวแล้ว จะโหดเกินคนดู
ของอยู่นี่อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ดูความตึง สกินสกงสกินแล้วไม่ต้อง เพราะเรามันตึงแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย ไปไหนไปไหนเมื่อกี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
วีอยู่นี่ ตามดิตามให้สุด ตามให้สุดตามให้สุด ต้องลุยต้องลุย เอาไหมดาวดาววิดิ มีสิบคิวแล้ว ถึงยี่สิบไหมเนี่ย เกมนี้แบกเพื่อนตึง เกมนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่กินหมูกินหมูเกมเนี้ย ขอยี่สิบขอยี่สิบ ดาวอีก ขอยี่สิบคิวยี่สิบคิว สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วไปไปไปลากของนี้เจอแล้ว เอาเรียบร้อย ยิงฟรีอีสปอร์ต ดาวไปดิ เอาอีกหัวโอ้คมชิบหายนี่ โอ้โคตรคม สกาลากหัวอย่างเดียวเลย อีกเอาหัวโอ้สวยสิบสี่ อืมยิงช้ำๆในเกมนี้ ไปต่อไปต่อ ลุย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  มาดูเกมนี้ว่าผมจะบวกเท่าไหร่ เป็นเกมแรกเลยนะไอดีไก่เนี่ย รหัสใหม่พูดง่าย
ขอของหน่อย
สิบห้า อืมโชว์ตึงเป็นสักหน่อย วิ่งต่อกัน เอาสิบเจ็ดแล้ว
พบศัตรูแล้ว
เอาทั้งแมตช์เลยวะเนี่ย ไกลแล้วไกลแล้วเหลือกี่คนเนี่ยสี่คน นะสกิดไหมนะ อยากเกิด ต้องหัดตั้งไอวอต้องหัดตั้งไอวอ
ขอของหน่อย
มาดิไปเจอแอป สู้โอ้โหไม่ได้หรอ
ของอยู่นี่
เอาวิ่งหนีเฉยเลย เรียบร้อย
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอาเหลือตัวเดียวแล้ว โอ้โหสิบเก้าคิวไม่พอ โอ้โหแชมป์จนได้คุณดู สิบเก้าอีลิม เกมนี้บวกไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเก้าสิบเก้าบวก โอ้โหขึ้น โอ้สี่ เอาประมาณนี้ครับผม ชุ่มๆถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยเด้อ